บรรยากาศได้ไหม กินเบียร์
ได้เลยได้มากเลย
มีเพื่อนมาด้วยไหม
มีมากเลย
มีเพื่อนคนหนึ่งมา
มาคุณสกลมาเข้ามา
โอ้ ให้สัมภาษณ์เขาหน่อยสัมภาษณ์เพื่อนหน่อย
เออสัมภาษณ์ยังไงครับ
เมื่อคืนทำไมคุณหนีนอนก่อนครับ
ผมไม่ไหวครับ
เมื่อคืนคุณรู้ไหมว่าลูกชายคุณนอนไม่หลับเลย
เพราะอะไรครับ
ไม่รู้กับใครโกน
มีเสียงโกนเหรอ ผมไม่ได้โกน
แล้ว จากนี้ไปเราจะไปตรงไหนต่อครับเนี่ย
ไปปัวอย่างว่าท่าน
ลงอย่างนี้ก็ลงไปปัวแล้วครับ
นะครับโอ้โหทำไมต้องไปปัวครับ
ไป
เมื่อคืนอากาศหนัก
ไม่สบายอาการหนัก
อากาศหนักเลยไปปัว
ก็ แนะนำทุกคนที่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนครับ มาที่นี่ คือคุ้มมาก
รีสอร์ทชื่ออะไร
รีสอร์ทชื่ออย่างนอกที่นะ
ดอยอิงดาว
ดอยอิงดาวครับในชื่อก็มีอยู่
ครับ
ดอยอิงดาว
ดีที่สุดในนี่ไหม
ดีที่สุดครับก็คือนี่อันดับสองความสูงอันดับสองนะครับอันดับหนึ่งก็ยังอยู่ข้างบนขึ้นไปอีกนะครับ
สูง ครับ ชายแดนลาวปะ
ชายแดนลาวถ้าขึ้นไปอีก
ตรงนู้นเหรอ
step หนึ่งก็คือมองเห็น ชายแดนไทยลาวเลยครับ
เป็นหลักกิโลเลยใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ครับ
แล้วถามหน่อยครับอาบน้ำยังครับสองคนเนี่ย
จ้าง
อย่างแล้วมาอาบน้ำหมอกครับ
กำลังอาบ
เรากำลังอาบน้ำหมอกนี่ดูแผนไปทางนู้น ดูกำลังเห็นภูเขาครับ
ภูเขามาแล้ว
ภูเขาเริ่มมาแล้วนะครับ
ยอดภูเขาเริ่มมาคือ มันโอเคครับ ถ้าจะมา แนะนำเลยนะครับที่นี่ครับดอยอิงดาว เจ้าของเขาก็ต้อนรับดี
เขาบอกว่าเรายังไม่อาบน้ำ
อาหารก็อร่อยนะครับ
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าให้สองคนนั้นไปอาบน้ำหน่อย
ตีกันเราโทษศัพท์จะตีกัน ไปถึง
บรรยากาศกำลังมานะครับ
โทษศัพท์จะตีกัน
กำลังมองเห็นตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาสัก
นี่ปืนเลย
ตี 5กว่าๆไม่มองไม่เห็นอะไรเลย
มันไปยังตีกัน
เขาล็อกข้อธนาธรนี่
พอตีแต่ละท่อนเนี่ย บอกที่ลอยลาดมาเนี่ย
เริ่มจะ ดวงอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว
ท้องฟ้าท้อง
เริ่มจะมองเห็นหลังคาล่างๆแล้วนะครับข้างล่าง
นี่ก็
มีสายธารมีเสียงน้ำไหลนะครับคือ
นี่ไงน้ำตกอยู่ตรงนี้
มัน
เห็นแต่ยอดภูเขานะครับ
มีน้ำตก สุดยอดมากเลย